สวัสดีปีใหม่กับชาวราศีตุลนะครับชาวราศีตุลก็คือผู้เกิดตั้งแต่วันที่ 17 ตุลาคมนะครับจนถึงวันที่ 15 พฤศจิกายนนะครับซึ่งเป็นการแบ่งตามหลักโหราศาสตร์ไทยนะครับก็ขอให้ทุกท่านนั้น มีความสุขสดใสนะครับเป็นปีของการย่างไปสู่ความสุขความสำเร็จนะครับความมั่งคั่งความอุดมสมบูรณ์ตลอดทั้งปีนะครับมีแต่ความร่ำรวยมั่งมีสีสุขตลอดปีและก็ตลอดไปนะครับ คลิปนี้เป็นการพยากรณ์ดวงของผู้ที่เป็นชาวราศีตุลนะครับดวง 9 วันดวงตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 9 มกราคมพุทธศักราช 2567 นี้นะครับก็เป็น ช่วง 9 วันแรกของปีใหม่นี้นะครับกับการพยากรณ์จากการเปิดไพ่ยิปซีทั้งหมด 3 สำรับเช่นเดิมนะครับ จะในเรื่องของการงานการเงินและก็ความรักโดยพอประมาณนะครับก็เป็นดวงกว้างๆนะครับไม่ได้เฉพาะเจาะจงเป็นดวงส่วนตัวผู้ใดนะครับคำพยากรณ์ก็มีตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรืออาจจะไม่ได้ตรงกับดวงของผู้ใดเลยนะครับก็ขอให้ทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับพิจารณารับเอาแต่พลังงานบวกพลังงานดีๆเพื่อเป็นพลังเป็นกำลังใจ ให้กับท่านนะครับอะไรถ้าไม่ดีก็ทิ้งไว้ในคลิปนี้นะครับแต่อะไรผิดพลาดมาก็ขออภัยมาณโอกาสนี้ด้วยนะครับขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการสนับสนุนนะครับ ก็มาดูนะครับการเปิดสำรับแรกนะครับ9ใบในเรื่องของการงานที่จะส่งผลไปถึงในเรื่องของการเงินนะครับในช่วง9วันนี้วันที่1ถึงวันที่9มกราคมนี้นะครับของชาวราศีตุลนั้น สิ่งศักดิ์สิทธิ์และไพ่จะบอกมาในลักษณะใดนะครับ การ จะเปิดไพ่นั้นไพ่ทั้ง3สำรับที่จะใช้เปิดนั้นก่อนการบันทึกคลิปนะครับก็ได้มีการสับมีการกรีดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแต่ก่อนจะเปิดก็จะมีการสับเพิ่มเติมเล็กน้อยเท่านั้นนะครับ ก็มาดูกันนะครับว่าชาวราศีตุลดวง 9 วันแรกของปีนี้นะครับจะเป็นไปในรูปแบบใดนะครับในเรื่องของการงานก่อนนะครับที่จะส่งผลในเรื่องของการเงิน ไปในทิศทางใดนะครับ Two of Wands 2ไม้เท้านะครับการเตรียมการการวางแผนในเรื่องของการที่จะรุกคืบรุกหน้าต่อไปนะครับในเรื่องของการงานของท่านนะครับที่ตั้งเป้าหมายที่มองการไกลเอาไว้นะครับที่จะพุ่งเป้าไปสู่ของความสำเร็จบางคนก็มีโครงการในเรื่องของ มีการวางแผนในเรื่องของการจะขยับขยายในเรื่องของธุรกิจอาจจะมีการวางแผนในเรื่องของการที่จะเปิดรับพนักงานใหม่เข้ามาหรือในเรื่องของการผู้เข้ามาช่วยเหลือสนับสนุนในเรื่องงานหรือหุ้นส่วนนะครับในการที่จะเข้ามา ช่วยสนับสนุนให้มีการเดินหน้าต่อไปกับการรุกคืบในการงานหรือในธุรกิจของท่านนะครับ อาจจะมองการไกลไปถึงในระดับต่างประเทศนะครับ ที่จะมีความเจริญเติบโตมากยิ่งขึ้น ที่เคยอยู่ในวงแคบๆก็จะกว้างโตขึ้นกว่าเดิมนะครับ ไปสู่ระดับจังหวัดระดับประเทศนะครับ ถ้าเติบโตในระดับประเทศอยู่แล้วก็อาจจะข้ามไปถึงต่างชาตินะครับ ก็เป็นช่วงดีๆของการขยับขยายรุกคืบหน้าแม้จะมีความมั่นคงอยู่แล้วก็ตามนะครับ ก็มีการมองการไกลต่อไปในการที่จะให้มีความเติบโตมากยิ่งขึ้น ไปต่อมานะครับ Ten of Swords นะครับ ในเรื่องของการตัดจบสถานการณ์อะไรที่มันเป็นปัญหานะครับ แล้วก็ความมั่นคงก็จะเกิดขึ้นความเป็นเสถียรเข้ามาแทนที่นะครับ 4 ไม้เท้า Four of Wands นะครับ แล้วไพ่ใบต่อมานะครับ Queen of Wands นะครับ การบริหารจัดการ สถานการณ์ต่างๆได้เป็นไปในเรียบร้อยด้วยดีนะครับ ไม่ว่าจะมีอุปสรรคปัญหาใดๆก็ตามก็สามารถที่จะแก้ไข ให้เบ็ดเสร็จได้ในทันท่วงทีนะครับ ก็ไม่ปล่อยให้เป็นปัญหาการากาสังนะครับ เป็นผู้ที่มีความเชี่ยวชาญมีความฉลาดปราดเปรื่องในการบริหารดูแลธุรกิจการงานในทิศทางที่ดี 3 ดาบนะครับ Three of Swords แม้ในเรื่องของธุรกิจจะมีความมั่นคงการงานที่จะ มั่นคงอยู่ก็ตามนะครับ แต่สถานการณ์ของปัญหาก็ย่อมมีนะครับ ในช่วง9วันนี้จะมีบ้างมีเข้ามานะครับ อะไรที่มันสร้างความรู้สึกหงุดหงิดใจให้เกิดขึ้น หรืออะไรก็มาสะกิดใจนะครับ ที่ทำให้ ชาวราศีตุลต้องพบต้องเจอก็ได้นะครับ และก็สามารถที่จะแหวกและก็ฟันกับสถานการณ์เหล่านั้นนะครับ อุปสรรคเหล่านั้นฟันจบด้วยดาบเดียวนะครับ ก็เรียกว่าตั้งแต่เริ่มต้นของปัญหาที่เกิดขึ้นที่ทำให้รู้สึกต่อจิตใจในทิศทางไม่ดีนะครับ ก็จะมีการตัดจบลงได้ในทิศทางที่ดีนั่นเองนะครับ กับ1ดาบกับ10ดาบนะครับ1ดาบฟัน ชึบเดียวกับสถานการณ์อะไรที่มันสร้างความรู้สึกไม่ดีนะครับ ที่เจ็บปวดตั้งใจเจ็บปวดตั้งกายนะครับ ที่เป็นความยุ่งยากลำบากเป็นปัญหา ก็จะคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีไปสู่ความเป็นเสถียรความมั่นคงนะครับ The Hierophant นะครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ให้เข้ามาช่วยเหลือสนับสนุนในทิศทางที่ดี หรือด้วยภูมิปัญญาแห่งจิตวิญญาณของชาวราศีตุลนะครับ ที่จะเป็นพลัง ในการที่จะทำให้ท่านบริหารจัดการในทิศทางที่ดีในเรื่องของการงานนะครับ ในเรื่องของธุรกิจไปต่อมานะครับ 5 ไม้เท้านะครับ Five of Wands ไม่ว่าจะเป็นปัญหาอุปสรรคปัญหาใดๆนะครับ ที่อาจจะมีเข้ามาอย่างที่บอกกล่าวเมื่อกี้นะครับ 3 ดาบขึ้นมาบางทีในเรื่องของความขัดแย้งที่อาจจะมีเข้ามานะครับ ในเรื่องของที่อาจจะในเรื่องของความคิดเห็นไม่ไปในทิศทางเดียวกันนั่นเองที่อาจจะมีเข้ามาของเพื่อนร่วมงานนะครับ ของสถานการณ์ที่ทำที่บางทีเป้าหมาย อาจจะมีการไม่เป็นในแนวเดียวกันอาจจะต่างคนต่างความคิดนะครับกับการทำงานที่มากกว่า1คนนะครับแม้แต่ในสถานการณ์ของการทำงานคนเดียวก็ตามนะครับก็ยังมีสถานการณ์ของความขัดแย้งเกิดขึ้นเช่นกันได้นะครับแย้งในจิตใจของตัวเองบางทีก็ตัดสินใจอยากจะทำแล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนใจอะไรย้อนแย้งกันมีอะไรก็มายับยั้งได้เช่นกันนะครับในสถานการณ์ของเกิดขึ้นกับ ความขัดแย้งของตัวเองในจิตใจของตัวเองก็มีนะครับแต่ในสถานการณ์ของเพื่อนร่วมงานที่ทำงานนะครับอาจจะมีสถานการณ์เข้ามานะครับด้วยอาจจะบางทีมี ปากมีเสียงอะไรกันในเรื่องของท่านทะเลาะเบาะแว้งกันของเพื่อนร่วมงานที่อาจจะมีเข้ามานะครับใน ช่วง9วันแรกของปีใหม่นี้นะครับหรือบางทีก็อาจจะมีการกระทบกระแทกกันในเรื่องของวาจาคำพูดที่เข้ามา กับชาวราศีตุลนะครับอันนี้ก็ต้องระมัดระวังนะครับในเรื่องของ การที่ ผิดใจกันอะไรกันนะครับถ้า มันส่อไปในแววไม่ดีก็พยายามที่จะนำธรรมะเข้ามาข่มใจนะครับวาง จิตใจให้อยู่ในสภาวะของความถูกต้องนะครับให้เป็นไปตามการลองกรองธรรมนะครับสถานการณ์ต่างๆนั้นจะได้รับการเยียวยาแก้ไขในทิศทางที่ดี จะถูกตัดจบในทิศทางที่ดีนะครับเพราะฉะนั้นถ้า เราไม่ไปใส่ใจมากบางทีสถานการณ์ต่างๆก็คลี่คลายไปในทิศทางที่ดีป้ายใบที่9นะครับ 8ถ้วยนะครับ Eight of Cups สถานการณ์อะไรที่มันเป็นความยุ่งยากลำบากใจก็จะมีการ ออกจากสถานการณ์นั้นหรือมีการปล่อยวางก็คือมีการตัดจบนั่นเองนะครับถ้าที่ปีผ่านมาสถานการณ์ใดที่มันเป็นปัญหาให้กับชาวราศีตุลนะครับที่เป็นเกาะเรื้อรังหรือเป็นปัญหาในเรื่องของความแตกแยกหรือในเรื่องของการ ไม่ลงรอยกันอะไรก็ตามนะครับที่อาจจะเข้ามาสร้างปัญหาเกิดขึ้นได้ กับชาวราศีตุลนะครับแต่ก็สามารถที่จะเคลียร์สถานการณ์เหล่านั้นได้ในทิศทางที่ดีนะครับเพราะว่าเป็น ราชินีถือไม้เท้านั้นเป็นผู้ที่มี ความสามารถมีประสบการณ์ในการที่จะคลี่คลายแก้ไขสถานการณ์ต่างๆที่เป็นอุปสรรคปัญหานะครับที่เข้ามาแม้จะจุกจิกมากมายแค่ไหนก็ตามนะครับก็สามารถที่จะตัดจบได้รวดเร็วในทิศทางที่ดีนะครับก็ทำให้ออกจากสถานการณ์อะไรที่มันเป็นปัญหาความยุ่งยากนะครับแล้วก็ก้าวไปสู่ความสำเร็จความรุ่งเรืองต่อไปที่เราอยู่นะครับรวมเบื้องหน้านะครับความเป็นเสถียร นะครับที่จะเกิดความมั่นคงในทิศทางที่ดีเข้ามาอย่างคู่ควรอย่างเหมาะสมนั่นเองนะครับก็มีการรุกคืบต่อไปกับในเรื่องของการงานหรือธุรกิจนะครับ อย่างไรก็ตามการงานแม้จะความสำเร็จแค่ไหนก็ตามนะครับไม่ว่าของใครก็ตามจะเป็นราศีไหนก็ตามในเรื่องของความสำเร็จมั่นคงอยู่แล้วก็ตามที่ดีนะครับสถานการณ์ต่างๆก็ย่อมมีอุปสรรคปัญหาก็มา ขวางกั้นได้เช่นกันนะครับแต่อยู่ที่ว่าจะคลี่คลายด้วยความรู้ความสามารถมากน้อยแค่ไหนของแต่ ชาวราศีนะครับแต่ของชาวราศีตุลนั้นเป็นผู้ที่สามารถตัดจบได้ตั้งแต่เริ่มแรกนะครับกับปัญหาที่มีเข้ามานะครับไม่ปล่อยให้เป็นปัญหาเรื้อรังให้มันเจ็บใจเจ็บกายนะครับก็เป็นทิศทางที่ดีนะครับแล้วก็บุญวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ให้การคุ้มครองให้การดูแลในอุปถัมภ์นะครับผู้หลักผู้ใหญ่ก็เข้ามาดูแลในสถานการณ์ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเกิดความขัดแย้งอะไรกันเกิดขึ้นมานะครับบางทีผู้ใหญ่ก็จะเป็นผู้เข้ามาร่วมในการเคลียร์ในเรื่องของความถูกต้องสิ่งที่ควรจะเป็นนะครับก็เป็นสถานการณ์ที่จะเข้ามา เติมเต็มในทิศทางที่ดีอะไรที่เป็นอุปสรรคปัญหาก็จะถูกคลี่คลายออกไปนะครับทีนี้มาดูในเรื่องของ การ เงินนะครับการเงินเข้ามาในแบบไหนของชาวราศีตุลนะครับในช่วง9วันนี้นะครับ ก็ไพ่ใบแรกนะครับ9ดาบก็ไปกับ9ไม้เท้านะครับ Nine of Wands สถานการณ์ของการยืนหยัดต่อสู้ในการเปลี่ยนพยายามนะครับอาจจะด้วยภาระหน้าที่นะครับ Two of Pentacles 2เหรียญการปรับสมดุลรักษาสภาวะทางการเงินให้เกิดความคล่องตัวนะครับบางคนนั้นอาจจะผ่านมานั้นอยู่ในสถานการณ์ของความ การเงินสะดุดหมุนไม่คล่องนะครับให้ได้รับบาดเจ็บในเส้นทางของการเงินนะครับจึงต้อง ในช่วง9วันนี้ต้องมาปรับสมดุลนะครับเพื่อให้เกิดความคล่องตัวในทิศทางที่ดีนั่นเองนะครับบางคนจำเป็นต้องโยกย้ายในเรื่องของการเงินนะครับส่วนที่มีมากส่วนที่เกินนั้นก็มาเติมเต็มในส่วนที่ขาดแหว่งอยู่นะครับเพื่อให้เกิดสภาพคล่องในทางการเงินนะครับและก็ ราชาถือเหรียญนะครับ King of Pentacles นะครับเมื่อได้รับการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น นะครับก็จะมีสิ่งก็มาเติมเต็มในทิศทางที่ดีนั่นเองนะครับแล้วก็8ถ้วยนะครับเหมือนกับเรื่องของการงานนะครับการออกจากสถานการณ์ที่ไม่เติมเต็มนั่นเองหรือใครที่อยู่ในสภาวะของทางการเงินที่มันไม่สะดวกนะครับอาจจะเป็นช่วง9วันก่อนก็ได้นะครับที่มีปัญหาในเรื่องการเงินของชาว ราศีตุลนะครับที่ของบางคนบางท่านนะครับที่อาจจะเกิดสภาพขาดการสภาพคล่องนะครับก็จะมีการปรับสมดุลในทิศทางที่ดียิ่งขึ้นนะครับทุ่มเทด้วยความเปลี่ยนพยายามนะครับด้วยความเป็น2เหรียญและก็ทิศทางของการเงินจะเข้ามานะครับกับความสำเร็จนะครับเข้ามาเติมเต็มทั้งระยะใกล้และก็การเงินนี้จะเข้ามาด้วยความคล่องตัวด้วยความมั่นคงในระยะยาวด้วยนะครับก็เป็นทิศทางของการเงินที่ดีที่ไม่เคย เติมเต็มในเรื่องของการเงินก็จะออกจากสถานการณ์นั้นนะครับและทิศทางของการเงินก็ไหลลื่นเข้ามาในทิศทางที่ดีนะครับแล้วก็มาฟื้นฟูเดอะสตาร์นั่นเองนะครับก็อย่างที่กล่าวมานะครับที่ผ่านมาถ้าใครที่มี สภาวะสะดุดทางการเงินนะครับก็จะกลับมาฟื้นตัวเยียวยาในทิศทางที่ดีกลับมาเจิดจรัสในเรื่องของการเงินต่อไปนะครับการออกจากสถานการณ์ของความขาดแคลนแล้วก็มาเติบโตกับผลรับผลรายได้ที่มีเข้ามากับความเป็นราชาถือเหรียญนะครับเงินเข้ามาอย่างเป็นเงินก้อนมากมายกับความสำเร็จการงานหรือบางคนก็จะมีในเรื่องของโชคลาภที่อาจจะมีเข้ามาสนับสนุนในเรื่องของการเงินได้ด้วยเช่นกันนะครับใครที่รอในเรื่องของ ธุรกิจ ในเรื่องของการสินเชื่อนะครับเงินสินเชื่อบางทีมีคนมีการยื่นในเรื่องของสินเชื่อที่ผ่านมาแล้วก็มีการรอคอยในปีที่แล้วนะครับที่ผ่านมาบางทียังไม่เกิดผลสำเร็จนะครับแต่ช่วง นี้เปิดศักราชมาใหม่นะครับอาจจะได้รับโอกาสดีๆนะครับที่ได้รับการอนุมัตินะครับในเรื่องของการเงินเพราะบางทีบางท่านอาจจะต้องการเงินมาลงทุนในเรื่องของการขยับขยายเพิ่มเติมในเรื่องของกิจการเกิดขึ้นนะครับก็จะได้รับอนุมัติในช่วงเปิดปีศักราชนี้ขึ้นมาใหม่ก็เป็นโอกาสดีๆนะครับที่จะได้นำเงินมาใช้จ่ายในเรื่องของการวางแผนในการลงทุนนั่นเองนะครับเพราะว่า มีการรุกคืบที่จะเดินหน้าต่อไปกับในเชิงธุรกิจที่จะมีความก้าวหน้ามั่นคงมากกว่าเดิมนั่นเองนะครับ เงินก็มาเติมเต็มนะครับอะไรที่เคยขาดสภาพคล่องไม่ว่าจะเป็นการทำธุรกิจใดๆบางทีนะครับที่รายได้รายรับผลกำไรไม่ดีเท่าที่ควรก็จะเข้ามาเติมเต็มกลับมาเจิดจรัสเป็นประกายนะครับในท้องฟ้าโดดเด่นอีกครั้งเป็นที่ชื่นชอบเป็นที่ยอมรับ ได้รับการนิยมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับการเงินก็จะเข้ามาเติมเต็มในทิศทางที่ดีนะครับ ที่หลังจากยืนหยัดต่อสู้กับการไม่ย่อท้อมานั่นเองของชาวราศีตุลในเรื่องของการเงินนะครับก็ต่อไปนี้ก็อยู่ในช่วงของความอุดมสมบูรณ์ความมั่งคั่งที่จะเข้ามานะครับออกจากสถานการณ์ของความขาดแคลนนั่นเองนะครับทีนี้มาดูในเรื่องของความรักบ้างนะครับของชาวราศีตุลนะครับในช่วง9วันแรกของปีใหม่นี้นะครับ สับเพิ่มเติมเล็กน้อยเท่านั้นนะครับแต่ไพ่พยายามจะดีด นะครับ ไพ่ใบแรกในเรื่องของความรักของชาวราศีตุลนะครับ7ไม้เท้านะครับ Seven of Wands นะครับ รักที่อาจจะมีปัญหาอุปสรรคนะครับ8ดาบ Eight of Swords นะครับ แล้วก็ The Star นะครับในเรื่องของการฟื้นฟูปรับสมดุลนะครับ ในเรื่องของการเยียวยาและก็ความสุขเบิกบานในชีวิตครอบครัวในความรักความสัมพันธ์นะครับหรือคนโสด ก็มีความสุขในทิศทางที่ดีหรือคนโสดที่ไม่ปรารถนาในเรื่องของความรักก็มีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์และก็อยู่บนพื้นฐานของความสุขที่ดีนะครับก็จึงไม่ ปรารถนาไม่โหยหาในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นั่นเองนะครับสำหรับหลายๆท่านนะครับบางคนก็อยู่กับครอบครัวด้วยความสุขเบิกบานดีนะครับมีความสุขสำราญแจ่มใสในช่วง9วันแรกของปีใหม่นี้นะครับก็เป็นโอกาสดีๆนะครับแม้ว่าจะไม่มีในเรื่องของความรักความสัมพันธ์แบบชู้สาวนะครับก็ยังอยู่ด้วยความสุขเบิกบานทิศทางที่ดีนะครับแม้จะอยู่คนเดียวลำพังก็ตามก็ ไม่ได้มีครอบครัวร่วมนะครับก็อยู่ด้วยความสุขมีเงินมีทองใช้ด้วยความอุดมสมบูรณ์นะครับก็ภูมิใจกับสถานการณ์ของความเป็นอยู่นะครับหรือบางคนที่อยู่กับครอบครัวนะครับก็มีความสุขเบิกบานอบอุ่นในทิศทางที่ดีได้รับความรักความอ้อมอารีเมตตาปราณีจากคนในครอบครัวก็มีความสุขดีจึงไม่ปรารถนาในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นั่นเองนะครับส่วนบางคนนั้น บางคนอยู่ในสถานการณ์ของความอึดอัดในเรื่องของความรักนะครับที่ มีเข้ามาอยู่ในช่วงของเพิ่งผิดหวังมาบางคนก็มีนะครับก็อยู่ในช่วงของการพักรักษาใจเยียวยาหัวใจนั่นเองนะครับอาจจะต้องการอยู่เพียงลำพังนะครับไม่อยากจะพบปะผู้คนนะครับก็เลยขอใช้เวลาเยียวยาหัวใจ นะครับดูแลร่างกายให้ปรับสมดุลขึ้นสำหรับคนที่เพิ่งผิดหวังมานะครับส่วนคนโสดบางคนนะครับในช่วงวันนี้อาจจะมีการ พบรักเข้ามานะครับมาผูกความสัมพันธ์ให้เกิดขึ้นได้เช่นกันอาจจะเป็นรักที่บางทีก็ เป็นรักที่หาทางออกไม่เจอก็ได้นะครับบางทีเจอขึ้นแล้วก็เดินหน้าต่อไปก็ไม่ได้กันจะถอยหลังก็ไม่กลับก็ได้นะครับที่จะเอารักจะมีเข้ามานะครับบางคนนั้นก็จะเจอรักที่มีคู่แข่งนะครับไปเจอคนที่เขามีคนชอบมากมายอยู่แล้วจึงต้องทุ่มเทในความเพียรพยายามนะครับเพื่อที่จะเอาชนะจิตใจก็มาครอบครองให้ได้นะครับ จึงอาจจะต้องเหน็ดต้องเหนื่อยพอสมควรนะครับที่ตามไม่เจอกับความรักสถานการณ์เหล่านั้นให้เกิดขึ้นกับชาวราศีตุลในช่วง9 วันแรกของปีนี้นะครับที่มีขึ้นมานะครับ ส่วน คู่รักบางคนก็ระมัดระวังด้วยนะครับที่ไปแปดดาบขึ้นมาอาจจะมีบางสถานการณ์อะไรสำหรับบางคู่นะครับที่มีเข้ามานะครับที่อาจจะสร้างความกดดันให้เกิดขึ้นได้เช่นกันแต่ถ้า สถานการณ์เหล่านั้นเข้ามานะครับ ก็ให้พยายามนะครับในการที่จะปกป้องสถานการณ์ความรักให้มีความสุขต่อไปนะครับก็โดยการพยายามอย่างไม่ท้อท้อไม่ย่อท้อนะครับก็จะทำให้ท่านนั้นได้รับการฟื้นฟูไปสู่ในทิศทางที่ดีนะครับที่จะดูแลใจใส่กันต่อไปแล้วก็ก่อเกิดความสุขเบิกบานในทิศทางที่ดีนั่นเองนะครับเพียงแต่ให้พยายามทุ่มเทดูแลเอาใจใส่ในความรักความสัมพันธ์ที่มีปัญหาเท่านั้นนะครับและสถานการณ์จะได้รับการแก้ไขเยียวยาในทิศทางที่ดีและก็จะเต็มไปด้วยความสุขความสำราญเบิกบานใจกันต่อไปนะครับ ก็ นี่ก็คือสถานการณ์ทั้งหมดของชาวราศีตุลนะครับในเรื่องของการงานการเงินและก็ความรักทั้งหมดนี้นะครับช่วง9วันวันที่1ถึงวันที่9มกราคมนี้นะครับก็โดยคร่าวๆพอประมาณนี้ก็ขอให้ชาวราศีตุลทุกท่านมีความสุขสดใสมีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับขอบคุณครับ